ครับผม
เอาไม่ มีแต่พุทธรูปขอมพระเจ้า พุทธรูปไทยว่าไม่ได้บอก
พระธาตุภูเพกสกลนคร นี่ครับปู่อยากให้ผมไปสร้างนะครับปู่
แต่องค์นะ
ครับ เดี๋ยวผมไปร่วมด้วยนะพี่ เป็นบุญเนาะเป็นบุญปู่ครับ
ของศิลปะ
ครับ
สุโขทัย
ให้สร้างปางสุโขทัยใช่ไหมปู่
เออ โกโก้กลมๆงาม
กลมๆงามๆนะปู่นะ
เออ
จะทำให้ดีครับปู่ครับ
โอ้
สาธุครับปู่ครับ
หลวงปู่ศิลาท่านได้ดำริมอบหมายให้ผมโปรดิวเซอร์ยุงครับไปหล่อพระพุทธรูปเพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุภูเพกพระธาตุร้างต้องสาปที่จังหวัดสกลนครครับในตอนนั้นนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าอยากทำบุญใหญ่ถ้าอยากสร้างกุศลให้สร้างพระพุทธรูปสีทองไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุตามที่หลวงปู่ท่านบอกครับผมได้ถามหลวงปู่ครับว่าหลวงปู่อยากให้ผมสร้างพุทธรูปในรูปทรงในปางแบบไหนครับหลวงปู่ท่านได้ชี้นำนะครับบอกมาว่าให้สร้างเป็นพระพุทธไทยนะครับปางสุโขทัยแบบเรียบง่ายครับโดยที่หลวงปู่นะครับท่านชี้แนะบอกตัวอย่างให้ผมเห็นด้วยว่าควรเป็นพระพุทธรูปแบบไหนครับและหลังจากที่หลวงปู่ท่านได้ดำรินะครับมอบหมายงานครั้งนี้ให้ผมแล้วผมกับน้องเหมยลี่ได้เดินทางไปที่จังหวัดสกลนครครับเราไปที่วัดพระธาตุภูเพกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามที่หลวงปู่ท่านได้บอกไว้ครับผมได้ขอเมตตาพระอาจารย์แก้วท่านเจ้าอาวาสขึ้นไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานะครับจะมีพระธาตุร้างชื่อว่าพระธาตุภูเพกครับเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับมีอายุเป็นพันปีซึ่งมีความวิจิตรงดงามมากๆไม่น่าเชื่อครับว่าพระธาตุนี้จะถูกสร้างอยู่บนยอดเขาและในพระธาตุร้างแห่งนี้นะครับเดิมทีแล้วนะครับมีเพียงพระพุทธรูปที่เป็นหินเป็นปูนปั้นเท่านั้นครับยังไม่มีพระพุทธรูปที่เป็นโลหะอย่างที่หลวงปู่ท่านได้ดำริให้เราไปสร้างไว้เลยสักองค์จริงๆด้วยครับและหลังจากที่เราไปดูสถานที่ไปดูพื้นที่นะครับในการที่เราจะเตรียมสร้างพุทธรูปนะครับเพื่อมาประดิษฐานที่นี่เราได้ทำการขออนุญาตครับท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุภูเพกในการจัดสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ครับซึ่งท่านเจ้าวาดรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับที่หลวงปู่พระมหาศิลาท่านได้ดำรินะครับให้ผมเป็นต้นบุญในการหล่อพระพุทธรูปมาประดิษฐานที่พระธาตุภูเพกแห่งนี้ครับ และหลังจากที่เราเดินทางกลับจากสกลนครนะครับผมได้มีโอกาสขึ้นไปกราบหลวงปู่พระมหาศิลาอีกครั้งครับคราวนี้เราได้ร่างแบบจำลองนะครับในการสร้างพุทธรูปตามดำริของหลวงปู่ครับซึ่งรูปสเก็ตที่เราวาดไว้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัยตามสิ่งที่หลวงปู่ต้องการเลยครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับคือเราเนี่ยอยากสร้างเป็นพระนาคปรกครับเพราะว่าที่บนพระธาตุภูเพกเนี่ยนะครับมีพระนาคปรกองค์เดิมเนี่ยนะครับที่เป็นหินศิลาแลงที่เคยสร้างไว้เนี่ยมีความบังเอิญมากครับพระนาคปกเก้าเศียรองค์นี้นะครับชื่อว่าหลวงพ่อศิลาครับ
พระธาตุภูเพกสกลนครมีแต่พุทธขอมต้องสร้างพุทธไทย ซึ่งตอนที่หลวงปู่ศิลาท่านเขียนให้ตอนนั้นก็ถามท่านครับพระธาตุภูเพชรเอ๊ะภูเพชรไม่มีนะครับผมไม่เคยรู้จักเลยแกบอกภูเพชรบอกใช่ภูเพชร
อืม อ่า
แล้วผมบอกว่าสกลนครนี่ผมไม่เคยไปเลยไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยครับหลวงปู่ศิลาท่านบอกว่าให้ไปค้นหาคำตอบเอาเองว่าพระธาตุภูเพชรคืออะไรไปเห็นเองว่าด้านบนเนี่ยมีแต่พุทธขอม
อ่า
หลวงพ่อครับขออนุญาตครับเป็นตามในนี้ป่ะครับ
ก็ถ้าเป็นในองค์ปราสาทภูเพกจะมีพระพุทธรูปที่เป็นปางนาคปรกศรีวิชัยแต่ยุคขอมมัน
เป็นพระธาตุที่นั่นมีมีพระนาคปรก
ที่เป็นศิลา
แต่เป็นพระพุทธแบบ
เออ
แบบขอม
แบบขอมที่เป็นศิลาอยู่ในองค์ปราสาทสร้างมาประมาณสักสิบสิบปีนะ
ฮะ พ่อศิลา
ครับเพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเหมยลี่เนี่ยเขาไป search ครับหลวงพ่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าอะไร
ชื่อหลวงพ่อศิลา
ซึ่งผมบอกว่าจริงเหรอ
จริงเหรอจะบังเอิญขนาดนั้นไหม
องค์เนี้ยใน Google เขาเขียนว่าหลวงพ่อศิลาระหว่างทางเนี่ยเหมยลี่เขาเอารูปแล้วถามหลวงพ่อ
ค่ะ ให้หลวงพ่อดูว่าชื่อนี้มาจากไหนคะหลวงพ่อ
คือหินที่สร้างพระพุทธรูปนะอยู่หลังหน้าผาด้านโน้นหลังปราสาทภูเพกก็เป็นหินก้อนใหญ่เลยที่หน้าผาก็เลยทำพิธีพีบอกเจ้าที่เจ้าภูมิที่คุมรักษาก้อนหินก้อนนั้นว่าจะขอสกัดเอามาทำเป็นพระพุทธรูปเทวดาหรือภูมิที่นั่นเขาอนุญาตแล้วจะให้ชื่ออะไรดีชื่อหลวงพ่อศิลา
หลวงพ่อ
พระพุทธรูปองค์นี้สร้างจากหิน
ใช่ใช่หินที่ปราสาทภูเพกด้านหลังที่เป็นหน้าผา
หินศิลา
หินโบราณ
เราได้นำเรื่องนี้นะครับลงมากราบแจ้งให้หลวงปู่ได้ฟังครับปู่ท่านก็หัวเราะด้วยความเมตตาครับว่าชื่อนี้มีความบังเอิญมากปางธาราวดีที่เป็นพระพุทธขอมปางนาคปกองค์นี้มีชื่อว่าหลวงพ่อศิลาตามที่ชาวบ้านเรียกครับอันนี้เป็นความบังเอิญมากๆซึ่งในใจผมเนี่ยนะคิดว่าทุกเรื่องราวเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่บังเอิญครับล้วนแล้วแต่มีเหตุผลและนี่นะครับเป็นสาเหตุที่เราได้ออกแบบพระพุทธรูปนะครับจากเดิมที่เป็นปางสุโขทัยแบบเรียบง่ายเราอยากให้มีนะครับพญานาคเก้าเศียรขึ้นมานะครับปกป้องพระพุทธรูปองค์นี้นะครับจึงได้ร่างแบบมาอย่างที่คุณเห็นในกระดาษใบนี้แหละครับ นี่คือพระพุทธรูปที่มีพญานาคเก้าเศียรนะครับคอยปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่ตามความเชื่อโบราณนะครับซึ่งเราอยากสร้างนะครับให้งดงามนะครับคล้ายแบบเดิมที่ประดิษฐานอยู่บนพระธาตุภูเพกนั่นเองครับ
มีเรื่องนี้ฮะผมเล่าให้ฟังนะครับผมกับเหมยลี่ขึ้นไปบนภูเพกแล้วบนภูเพกเนี่ยจะมีพระพุทธรูปขอมที่ทำจากศิลาแลงก็คือหินนะครับองค์เก่าอะนะครับองค์เดิม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับของเดิม
เป็นพระพุทธขอมนะครับแล้วก็พญานาคเนี่ยเป็นนาคขอมเลย
ครับ หน้าขอมเลยครับ
หลวงพ่อท่านสร้างขึ้น
ครับ
และประดิษฐานด้านในท่านตั้งชื่อว่าหลวงพ่อศิลาสร้างหลายปีแล้วก่อนที่เราจะได้รู้รู้จักหลวงปู่ศิลาอีกนี่คือเรื่องจริงผมขนลุกเลย
ที่ไหว้กันอยู่ณปัจจุบันที่มีอยู่แล้ว
ใช่ ที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ชื่อหลวงพ่อศิลาเพราะสร้างจากหิน
หินศิลาแลง
ถูกต้องครับสมัยก่อนเขาสร้างปราสาทเขาทำจากหินหลวงพ่อท่านก็เห็นว่าศิลาแลงที่อยู่บนเขายังเหลือก็เลยคัดเอาหินก้อนที่งามๆนำมาแกะเป็นพระชื่อว่าหลวงพ่อศิลาบนเขาอันนี้ว่าอึ้งแล้ว
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องหนึ่งผมกับเหมยลี่ขึ้นไปกราบหลวงปู่ศิลาเอาอันนี้ไปให้หลวงปู่ดูแล้วก็ให้หลวงปู่ท่านพิจารณาแล้วหลวงปู่ท่านก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็บอกว่าไปสร้างให้สำเร็จยังไม่จบแค่นั้นก่อนจะกลับนะฮะท่านยื่นพระองค์เล็กเป็นพระพุทธขอมเนี่ยท่านหาอยู่นานมากครับเป็นพระพุทธขอมองค์เล็กๆนาคปรก
เอาอันนี้ ครับ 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 อ่า ครับ
นะครับเป็นนาคปรกเจ็ดเศียรปู่บอกว่าสร้างเพิ่มอีกสององค์องค์เล็ก
องค์เล็กอีกสององค์
สีทองขึ้นไปประดิษฐานด้วย
ค ก็เลยสันนิษฐานได้ว่าพระองค์นี้คือชื่อหลวงพ่อศิลาอยู่วัดทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยเป็นชื่อเดียวกับหลวงปู่ศิลามันจะประจวบเหมาะเกินไปไหมว่าท่านให้สร้างพระองค์นี้เป็นตัวแทนท่านเพราะชื่อ
หลวงพ่อศิลา
พ่อศิลาปางสุโขทัย
ปางสุโขทัย
วัดทุ่งเสลี่ยม
วัดทุ่งเสลี่ยงก็อยู่สุโขทัย
ประดิษฐานหลวงพ่อศิลาประดิษฐานอยู่วัดทุ่งเสลี่ยมก็สุโขทัย
สุโขทัย
และเมื่อเราได้ครับให้หลวงปู่ท่านดูว่าจะขอจัดสร้างนะครับเป็นพระพุทธรูปและมีพญานาคเก้าเศียรเป็นพระปางนาคปรกองค์นี้หลวงปู่ท่านบอกว่าเห็นสมควรครับและให้เราจัดสร้างนำรูปแบบที่เราออกแบบนี้ดำเนินการหล่อพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้ต่อได้เลยและที่สำคัญกว่านั้นครับหลวงปู่ท่านได้เมตตาตั้งชื่อพระรูปองค์นี้ว่าพระพุทธศิลานวนาคราชซึ่งแปลตรงตัวครับนวะแปลว่าเก้านาคราชก็คือพญานาคทั้งเก้านั่นเองและหลวงปู่ท่านได้เมตตานะครับให้นำชื่อท่านเนี่ยนะครับนำมาใส่ในพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยเช่นกันและพระพุทธรูปองค์นี้ที่เราจะไปดำเนินการต่อนั้นมีชื่อว่าพระพุทธศิลานวนาคราชนั่นเองครับ
พี่นิคมครับผมได้เห็นภาพนิ่งที่พี่ส่งมาแค่ผมเห็นนะผมเปิดให้เหมยลี่ดูผมยิ้มละเพราะว่างดงามมากพระพุทธศิลานวนาคราชวันนี้ได้มาเห็นขั้นตอนการทำโอ้พี่สุดมากเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่นิคมบอกว่าต้องใช้เวลาอย่าเร่ง
ครับ ขั้นตอนการปั้นครับ ใช่ครับ
เพราะว่างานละเอียดอ่อนมากพี่นิคมครับที่นี่คือพี่ที่เป็น
ครับ
artist ของเรา
ถูกต้องครับ
อ่าผมผมจะไม่เรียกว่าช่างนะ
อ่าไม่เรียก
ผมเรียกว่า artist เพราะว่าพี่ก็เป็นคนรังสรรค์
ใช่ครับ
รังสรรค์เขาเรียกว่าพุทธศิลป์
ใช่ครับ
ของพระพุทธศิลานวนาคราชองค์นี้ตอนแรกพี่ได้รับโจทย์มา
ครับ
ครับ
พี่รู้สึกไงบ้าง
อืมยากครับ <laughs> ยากท้าทายมากครับ
ยากใช่ไหม วันที่หลวงปู่ท่านบีบมาครั้งแรกคืออยากให้เป็นพระพุทธปางสุโขทัยโจทย์แรกเลย
โจทย์แรก
ตีความต้องยังไงบ้างพระพุทธปางสุโขทัย
ครับผ้าสุโขทัยจริงๆแล้วเขาจะมีความงามทางด้านปริมาตรแล้วก็ความอิ่มความอ่อนช้อยของเส้นที่ค่อนข้างจะอ่อนมากกว่ารุ่นอื่นๆ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นแบบพิเศษของตัวสุโขทัยซึ่งอันนี้ผมก็ต้องมาทำการบ้านมาศึกษาพระในอดีตว่าเขามีความงามแบบไหนยังไงที่เราสามารถจะถ่ายทอดออกมาให้มันสวยในแบบปัจจุบันแล้วก็แต่มีความงามแบบสุโขทัยอยู่ครับ
งดงามมากเห็นในรูปเนี่ยนะครับสวยแล้ว
ครับ
งดงามละมาเห็นของจริงแล้วผมบอกเลยใช้คำว่าโคตรงดงามเลยโคตรวิจิตรเลยแล้วความยากของพระพุทธปางสุโขทัยองค์นี้คือ
ก็คือปริมาตรหรือวอลลุ่มแล้วก็เส้นครับเราต้องควบคุมเส้นกับปริมาตรให้มันสัมพันธ์กันเกิดความงามขึ้นมาแล้วก็กำหนดเรื่องของแสงเงาให้มันดูและสวยมันจะลงตัวพอดีครับจะไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไป
ที่ผมเห็นเนี่ยคือ balance ซ้ายขวาสมมาตร
ใช่ครับความอ่อนช้อยของเรียวนิ้ว
เขาจะค่อยๆเลี้ยวขึ้นมาเหมือนงวงช้างแขนเหมือนงวงช้างเหมือนคนไทยโบราณจะมีการทิ้งลงมาซึ่งสวยมาก
อือฮึ อือฮึ โอ้จากองค์เก้านิ้วที่ผมเห็นบนโต๊ะ
ใช่ครับ
วันนั้นใช่ไหมครับพี่
ก็มาเป็นอันนี้ครับ
ซึ่งองค์เล็กละเอียดยังไงวันนั้นองค์ใหญ่ก็แบบนั้น
ใช่ครับ
และหลังจากที่ทีมช่างจิตรกรนะครับออกแบบพระพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้เสร็จขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะขึ้นไปขอเมตตาหลวงปู่พระมหาศิลาครับขอนำพระพุทธรูปองค์นี้นะครับไปเททองหล่อพระที่ธรรมอุทยานครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยจะมีการเปิดให้พี่น้องนะครับอุบาสกอุบาสิกาผู้ศาสนิกชนมาร่วมกันเททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปรกองค์นี้ร่วมกันที่ธรรมอุทยานครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปกราบเรียนหลวงปู่ก่อนนะครับและเมื่อเราได้ฤกษ์มงคลนะครับในการเททองหล่อพระในเดือนกุมภาพันธ์นี้วันไหน ผมจะแจ้งพี่น้องทุกคนให้ทราบทันทีครับ เพราะผมเชื่อว่ามีพี่น้องมากมาย อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างพระองค์นี้ร่วมกัน เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้รับรู้ทั่วกันเร็วๆนี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าบุญจากการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ มอบให้แก่พุทธศาสนา จะเป็นบุญติดตัวทุกชาติไป ให้แก่ตัวผมเอง และลูกเพจทุกท่านที่ร่วมบุญในครั้งนี้ครับ ยังไงนะครับขออนุโมทนาไปสู่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมส่งกำลังใจมาและร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ถวายงานแก่หลวงปู่พระมหาศิลาร่วมกันทุกคนครับ สาธุครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับ กดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆ เป็นคนเจ๋งๆ มาสัมภาษณ์ในรายการกัน เอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า